สวัสดีครับผมครับคุณรู้หรือไม่ครับผมครับบนรถแห่หนึ่งคันครับมีกลองไฟฟ้าแล้วทำไมถึงมี D four ครับผมจะพาไปชมกันว่ามันเกี่ยวพันอะไรบ้างครับผมครับคือบนรถแห่เนี่ยถึงแม้จะมีโมดูลแล้วครับแต่โมดูลครับสัญญาณออกแค่สองเส้นครับเราไม่สามารถแยกกระเดื่องแยกทอมแยกแฉออกมาได้ครับผมครับบางคันใช้โมดูลตรงนี้ถึงสองถึงสามตัวอย่างเอกซาวครับก็ใช้ถึงสามตัวสำหรับโมดูลไม่รวม D four นะครับเพราะว่าเราต้องการแยกลายทุกช่องออกไปว่าเป็นทอมหนึ่งไปเส้นหนึ่งทอมสองไปเส้นสองทอมสามไปเส้นสามครับผมเพราะต้องการแบบได้ feel การที่สุดได้ mix แต่ละใบแต่ละใบมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมครับแล้วก็ D four ทำไมต้องมีครับ เพราะว่าเสียงกระเดื่องเนี่ยแนวบ้านเราเนี่ยแนวโซนอีสานเนี่ยชอบมากกระเดื่องแบบ D four แบบตึกตึกตักตักแต่ D four ตัวเนี้ยผมก็มาใส่ช่วยกองโมดูลตัวนี้เยอะไม่ว่าเป็นทางด้านพวกตระกูลแฉทั้งหมดครับผมก็ไปใส่ใน D four ทั้งหมดครับผมครับไปไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้างครับผมครับ ครับตัวนี้ก็อยู่กับบรรยากาศบนรถแห่ขนาดเล็กอันนี้เป็นรถแห่ปิกอัพนะครับผมครับแต่เราก็สามารถให้พื้นที่ที่โล่งได้สามารถเล่นสดได้ครับผมครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการเดินสายครับจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมากครับผมครับและสายที่ใช้ครับเนี่ยสายพวกนี้ครับผมเราก็เข้าหัวจาก ซี เอ็ม มาแล้วนะครับผมครับโดยเป็นสายกรองพิเศษของเราเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเข้าทอมครับนี่เข้าทอมใช่ไหมครับนี่นี่ครับ ทอมหรือโมดูลหนึ่ง สองแล้วก็ออกของนี้ครับตัวนี้เราไปชอบแค่ทอมหนึ่งทอมสองทอมสามแค่นั้นเองนะครับผมครับแค่นั้นเองคือหน้าที่ของเขาทำไมต้องเอาตัวนี้เข้าทอมอย่างเดียวเพราะว่าเสียงที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่เสียงของมันครับเราใช้เสียงที่เราเลือกมาครับผมครับมายัดใส่โปรแกรมของมันครับเราสามารถทำทอมตรงนี้ดังเหมือนลูกไหนก็ได้เนี่ยข้อดีของโมดูลตัวนี้ข้อดีมากเลยครับผมครับแล้วทีนี้อะไรอีกครับตระกูลแฉเนี่ยพวกเนี้ยพวกที่เป็นแก๊กเนี้ยครับนี่แก๊กเนี้ยเราก็จะไปเข้า D four ของเราเนี่ยตระกูลแฉหนึ่ง สอง สามนะครับผมครับจะทำเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยครับเป็นตัวเปิดเสียงให้เราเพราะว่า D four เนี่ยข้อดีคือออกได้สี่ช่องครับเราสามารถแยกกระเดื่องแยกคาเบลแยกแฉไปหนึ่งไปสองได้แบบสบายเลยสำหรับ D four นี่ครับนี่ข้อดีของเขาครับผมครับแล้วก็ hat กับ snare ครับเราก็ใช้เป็นสดทั้งหมดนะครับผมครับสดทั้งหมดตัวนี้ก็ใช้ไมค์ครับ snare ก็ใช้ไมค์เหมือนกันสำหรับตัวนี้ครับผมครับตอนนี้น้องกำลัง mark สายการ mark สายเนี่ยเราต้อง mark ให้ตรงครับเพราะว่าเวลามีปัญหามาหรือแก๊กมีปัญหาแก๊กขาดมาแล้วก็สามารถมาตรวจเช็คสภาพตรงนี้ให้ทันการครับผมครับหลายคนสงสัยว่าแบบไฟฟ้าวันนี้กับกระเดื่องสดครับผมมาผ่าน D four เสียงเหมือนกันไหมครับเสียงเหมือนกันครับผมครับแต่มันมีข้อดีและข้อเสียครับอย่างตัวนี้ที่มากับเขาครับผมครับหนึ่งแหละครับไม่เกะกะครับผมครับถามว่าความทนตัวนี้ก็ทนนะผมใส่ไปหลายคันยังมีปัญหาอะไรมากเลยครับผมครับทีนี้และแบบสดล่ะครับแบบสดมันมีข้อดีข้อเสียหลายอย่างนะครับผมครับข้อดีคือมันใช้งานง่ายมันไม่ค่อยขาดเราสามารถติดฉิกกี่แผ่นก็ได้ในตรงนั้นแต่ก็เสียก็คือครับน้ำหนักกองของคนเหยียบเนี่ยบางทีเหยียบไม่แน่นไม่ติดบางทีอาจจะสัญญาณ trig D four ไม่เต็มก็ได้หรือเหยียบแรงเกินอาจจะเบิ้ลได้หรือเสียงสะเทือนครับเนี่ยจากรถนะครับผมอยากกระเดื่องหน้ากองสั่นอย่างเงี้ย ทำให้มันเบิ้ลได้ไหมครับมีข้อดีและข้อเสียหลายอย่างครับผมครับแล้วก็ใส่บนรถแห่ที่ผมใช้น่ะเป็นรถแห่กลองสดผมจะไม่ใช้มาฉิกผมใช้ไมค์ครับเนี่ยไมค์เข้าไปวางบนในกลองเลยครับแล้วก็ผ่านระบบ ดี โฟร์ ครับที่ผมใช้เพราะว่าได้ความทนแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องฉีกขาดครับเพราะเรื่องฉีกขาดเนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตอยู่แล้วในสายแห่ของเราแห่ไปดีครับฉีกขาดหน้ากลองแตกครับเนี่ยบางคนก็เอากลองเบียร์ครับมาตีแทนแทนกลองกระเดื่องก็มันได้จะประมาณนั้นสำหรับกลองบนรถแห่ครับผมครับเห็นไหมครับขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ครับมันก็ไม่ใช่ง่ายที่จะมีเสียงที่มีประสิทธิภาพและเสียงไปสู่คนฟังหน้าตู้หลังตู้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม